มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านที่บรรยากาศร่มรื่นมากๆ ของนักแสดงพิธีกรอย่างคุณท็อปดารณีนุช ปสุตนาวินกันค่ะบ้านของคุณท็อปอยู่ที่ถนนสุขุมวิท ซอยร้อยเอ็ด จัดว่าเป็นย่านที่มีราคาแพงย่านหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งเคยเปิดให้หลายๆรายการไปชมมาแล้วด้วย เช่นรายการ My Home รายการ The Guest ตีสนิทคนดัง รายการที่นี่หมอชิด รายการซุปตาพาตะลุยเป็นต้น ภายในบริเวณบ้านมีบ้านทั้งหมดสี่หลัง โดยใช้เป็นทั้งบ้านสำหรับที่อยู่อาศัย และเป็นบริษัทกัดแก้งจำกัด ซึ่งเป็นชื่อลูกชายของเธอนั่นเองสำหรับบ้านหลังแรกหลังนี้ เป็นบ้านที่คุณท็อปอยู่มาตั้งแต่เกิด เป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ตารางวาละ แปดร้อย บาท ส่วนบ้านหลังอื่นๆ ที่อยู่ในบริเวณนี้ เป็นบ้านที่ได้สร้างขึ้นมาใหม่ เนื่องจากอยากให้ทุกคนในครอบครัวได้มีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองส่วนในบ้านก็ดูร่มรื่นมาก เป็นธรรมชาติ ในสวนนี้เป็นสวนอังกฤษ ซึ่งตกแต่งเองจากการศึกษาดูในหนังสือต่างๆบ้างรวมไปถึงสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณบ้านทั้งสองหลัง พร้อมศาลาในสวนที่มีชุดโต๊ะเก้าอี้ไม้ให้นั่งเล่น และกิจกรรมที่เธอชื่นชอบก็คือการออกกำลังกายอยู่เป็นประจำนั่นเองภายในบ้านนั้นตกแต่งเองทั้งหมดเลย มีเปียโนและมีงานศิลปะเยอะแยะมากมาย เนื่องจากคุณพ่อของคุณท็อปเป็นศิลปินห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นที่มีการตกแต่งแบบเรียบง่าย พร้อมชุดโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ ห้องครัวโทนสีขาวดูเรียบง่ายเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นห้องพระที่สวยงามมากๆ เป็นสีทอง กระเบื้องปิดทองที่เราเห็นอยู่นี้ ราคาหลักแสนบาทเลยทีเดียว เป็นบ้านสวย บรรยากาศก็ดูอบอุ่น โอบล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์ ร่มรื่น ดูเย็นสบาย เหมาะแก่การพักผ่อนสำหรับคนในครอบครัว ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ